สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาย่างปลาซาบะเนาะ ไปซื้อปลาซาบะมาอันตัวหนึ่งเจ้า เปิ่นและให้เนาะ แล้วก็เปิ่นอัน เอาใส่เกลือไว้แล้วไว้กะใส่เกลืออ่อนๆ ป้าดาวก็ซื้อมาป้าดาวก็เอาไปตากที่หลังบ้านเนาะ ตากสองแดดเจ้า เวลาเขาตากแล้วมันจะเอามาย่างง่ายนี่เนาะ มันบัดเละอีไง ถ้าไผ่มีกระทะย่างก็ย่างกับกระทะเนาะ อันนี้มันเป็นกระทะย่างเจ้าเนี่ย <coughs> มาเนอะเจ้าไผ่ชอบกินปลาซาบะย่าง หอมหอมนะปลาซาบะย่างนี่นะ <laughs> ป้าป้าเพิ่นชอบกินเจ้า ป้าดาวก็กินก็เนาะ แต่คงจะกินแต่ ชิ้นทั้งหางชิ้นเดียวเอกอะยังมาหมดกันเนาะ กระทะย่างนี่นะกำเดียวถ้าเราเอาป่าออกเรียบร้อยนะเรารีบล้างเลย ล้างตอนมันร้อนๆนะเจ้า ต้องล้างน้ำอุ่นเนาะ เพราะว่าอัน มันเป็นมันป่า กระทะมันร้อนอยู่แล้วไอ้นี่ ล้างตอนน้ำอุ่นๆร้อนๆ ย่างจุ๊บเป็นด้านๆไปเลยเจ้า มันสบายดี โอ้แต่ล็อกป้าดาวน่ะยืนอยู่นี่ป้าดาวชมวิวตีอัน ตั้งนอกเลยเหรอ ใครหันก็ เดี๋ยวป้าดาวจะให้ดูเนาะ นี่แล้วเจ้า หลังบ้านป้าดาวมันเป็นสวนอย่างนี้เนาะ ป้าดาวไม่ได้ตัดต่อเลยนะ <laughs> เพราะว่า ผ่าบ้านป้าดาวเป็นกระจกอย่างนี้นะเห็นสวนหลังบ้านหมดเลยเห็นนะ นะเจ้าเห็นแสงไฟแล้วหันนะ แต่มันเป็นกระจกนะมันสะท้อนเนาะ มันนะเจ้าเห็นแสงไฟมันเนาะ มันต้องออกไปอยู่นอกพระเจ้าถึงจะหันเนาะ มันนะเจ้า เห็นแสงไฟตึก <laughs> นอกนี่ก็เป็นสวนนี่ก็เป็นดอกไม้นี่เนาะ ดูป่าปิ้งดีกว่าเนาะ ดูปลาปิ้งปลาปิ้งดีกว่าอีกค่ะ เมาหัวป้าดาวอีกอะ <laughs> เป็นอย่างอะกำเดียวมันได้เนาะ ป้าดาวเคยถ่ายลงบ่อยๆแล้วเนี่ย อันนี้เป็นยังเปิดไฟบ่หมดอะนะมันกำลังทุ่มหนึ่งอยู่ แหมจักกำกันเจ้าจะเปิดไฟเต็มเนี่ย ดูกับป่าย่างเนี่ย เขาชมวิวไปโตยเอียกันเนาะ มันก็ดีไปอย่างแล้วเนาะ ถ้าใครอยากจะชมเหมือนๆก็คือ คอมเมนต์บอกเนอะวันหลังถ้าย่างป่าก็ไปถ่ายอัน วิวตั้งนอกด้วยเนอะอีกอะอืม ป้าดาวก็จะทำตามเนาะ ซื้อมาทำกันดูเจ้าปลาซาบะเนาะ บ้านเฮามันถูกซื้อมาตากแดดสองแดดสามแดดเจ้า ถ้ามีตีตากนั่นนะแต่ป้าดามันมีตีตากเนาะ ปลาซาบะย่าง เวลาซื้อปลาสด มาตากแดดควรใส่เกลือแหนน้อยหนึ่งเจ้าหมกเค็มเอาทัด บุควรให้มันเค็มล่ำ เวลาเราเอามากับน้ำพริกกะกับอย่างอื่นที่มันปรุงเครื่องแล้วมันก็จะเค็มไป ไปเยอะกว่านั้นเองเนี่ยใส่เพียงอ่อนๆเจ้า ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าย่างปลาซาบะเนาะ ทำกันดูเจ้า ง่ายๆเนาะเอาไปตากแดดเถอะก่อน ทีนี้ถ้าเอามาย่างมันจะบะเละ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ